เจ็บมือเด้ สบายดีนะมา <laughs> สบายดีนะไม้ โอ้
สบายดีน้องอ้อยสบายดีน้องอ้อย
ย พี่น้อง
สบายดีน้องอ้อยเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีน้องอ้อยสบายดีน้องอ้อยเฮ้ย
สบายดีคุณสุขทุกคนพี่น้องใส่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 
สบายดีน้องอ้อยส
อ่ะทูลูกทูท
บายดีน้องอ้อย
ู
สบายดี
ทูไว้ ทู
สบายดีปะลุงเอ้ย
ทูเดี๋ยวปากเคยมาเห็นทูไอ้มัน
ทูทูทูดู
ทู ทูไว้ลูกทูไว้
ทูดู
ทูดูลูก ลอยมุทิตา มุทิตาเอ้ยสบายดีเนี่ยลูกสบายดีเด้อผัวก็ยังบ่นุ่งเสื้ออยู่ไปหานุ่งเสื้อไหม
อ่ะเอานะ
ปงลง ปงลงโลด ปงลงหันแหละ ว้ายเฮ้ยปลาเข่าขอแมงวันตอมยอมาเดี๋ยวนี้ เอากระดกมาอัดเอากระดกมาอัด เตรียมกล้องก่อนเอามาให้ร้อนอีกแล้ว
มาเยอะมาดู
<laughs> เห็ดยังก็บ่ได้วันนี้ มาลอยมาอยู่นะแม่พี่ ขมุ ขมุ ไปพอหิบแลนไปหาเสือ มาลุงตุงนังพี่น้องเออ
เสื้อกระปูเด้อ
เสือกระปุกกินข้าวแล้วก่อน พี่น้องประเผาพี่น้องประเผา
น้ำมันรถมีอยู่บ่น้ำมันรถ น้ำมันรถฮะ
จากแล้วจะไปเติมบ่หอดดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮาหนาสดอีกเด้อเพียงเด้อบ่ต้องห่วงพี่น้องแม่ลูกอ่อนบ้านนี่นะบ่ค่อยสิได้ปากแดงน้ำหมูดอกพี่น้องเอ้ย ยุ่งยากซะเหลือเกินอ้ายเอาน้องให้ป้าหน่อยอ้าย อ้ายเอ้ย
ร้อย
ไปเอาอยู่มาลูกไป เอามันก่อนนะ เอามันก่อนนะ เฮ้ยเจ้าซิกเข้ามาหาทางอันนี้อีกเฮ้ยตัน
ครับพี่บ่
ตันลูก ไปเบิดเลยพี่น้องไปก็บ่กินน้ำ ต้มไก่นะพี่น้องต้มไก่แต่เมื่อคืน อุ้ยเบื่อเด้ แมงวันมาเด้อมาง่ายเด้อ
มามาพี่น้องจัดการก่อน
สบายดีพี่น้องหนาสดพี่น้องก็บ่ต้องห่วงหรอก เพื่อได้แต่งหน้ากูแหละ10 โมง 11 โมงบางทีก็บ่าย
อืม อืม
หางแจกแตกมาเผื่อยังดอก
อืม อืม
ปานนั่นแหละ ปลาเผาพี่น้องเอ้ย มาม่าต้มไก่โอ้ยอาหารมาบ้าน กินน้ำมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ลำบัว
แกงไก่ใส่ปี ได้มาขึ้นน้อยหนึ่ง พอได้ปั่นข้าว
ว้าวเธอ
ยัง
ยายมันข้อทำ
จากมาใส่เด้ เด้
ทำไมไม่หายทำไม มาอาจารย์บอก
คันติดมันก็ติดบ่ได้เฮ้ยไก่มันตอดควงควงอัดไว้ก็บ่อยู่ไก่ ต้มไก่ยังก็ตอนขา เขาทำแม่ปั้นก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ให้ได้ข่อยก็อยากไปลงคลิปมัน ที่พ่อมาเสือเขาปลูก
ร้อย เดี๋ยวกินเนาะ
มีในป่าเขาสัญญามาไม่ได้
เอะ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 
เบิ่งเรื่องอ่ะ
เอะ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 
ขึ้นเติมไหนขึ้น ขึ้นเดี๋ยวมันจะเติมก็ทำกัน
ยืนถ่ายอยู่หันเลยลูก
จะเดิมมันทำมันแบบน่ะ
แล้วก็ส่องพ่อกับแม่
แบบน่ะ
ยางเดี๋ยวนี้เดียว
ส่งมัน
ร้อย
คนอยากตอนปีคนหาเสือกินตอนปี
มามา มามา
บ้า
มา
เนี่ย
แซ่บไปตอนปีนะ
เอาอย่างมา
สาม สาม
อืม ปะ
ป้ามือไปโหลดอันนั้นแล้วจังเจ็บนะ
ไอ้น้องลิ้นแน่นึงนะ
อ่ะ ถ้าว่าแพงหรือป้าเอาน้องให้คนอื่นได้
เดียว
เดี๋ยว แพงน้องแม่ ปิ่งปลาเป็นอะไรพยังมาจก ชอบที่สุดในตาชอบที่สุดในปลาคือตา ส่วนหัวพี่น้อง
ร้อยวะ
อ่ะเอาลงนะนะไอ้
ร้อยอันนี้นี่ร้อยร้อย เนี่ย เอามามามา
เอาเข่าหน่อยเฮ้ย
ให้ลิ้นนะ
ให้กินอะไรมันกินโลดเอาอันบ่ต้องเนียนบ่ต้องปั้น
อันนี้ร้อย
อ้ายเอ้ย
ยาสุให้ลายปันใหญ่หนาออกแน่
อย่าเนียนอ้ายบางอันมันเนียนก่อน
ให้ใกล้นะให้ใกล้นะ
อีพ่อก็เมื่อเอากล้วยให้หมูอ่ะ พ่อลงอ้ายเกมนะ ฮันเด้ฮันเด้นะโอ้ย ป้าบอกให้เอาลงอันนั้นนะ
ใช่ใช่ ให้มันกลืนนะ
แล้วก็ เฮ้ย
อืม
แต่กระแตนได้เฮ้ย ลืมพี่น้อง แต่กระแตนลุงแฮนไปยังนี่
วันนี้พอดีได้คืนนี้เนาะ
เออจะผัดบุไปเนาะนอนเซย
ไปให้โคมมันหนึ่งเหมือน
น่าแผะ ใส่มัน
ร้อย อันนี้ อืม
เอาคอเอาคอเอาสารนะคอเอา
อืม
ไอ้พอมาลูกมา คอเอาหาย
อืม ร้อย ตามมา
เห็ดลูก ก้นก้นก้นมันเห็นยังล่ะ หายตกลงมาหาอย่าเอานะ
กินข้าวเม็ดเลย
โอ้
อันนี้อันนี้
เมียปันบางอย่างมันยังกิน
เอะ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 
อย่าจ้อง
ปะปะ
อย่าเอาออกอย่าออกมาลุง
ไปบอกไง อย่าดื้อเด้ออืม อืม อย่าได้อย่าได้
ปอนเขาเอาจับมา เฮ้ย
บันบัน บันบันตัวนี้
เอาติบเขาไปใกล้ๆเลยให้มันนั่ง ยกเอาเขานะฮะนะ ลูกเขาลูกเขา
จกเอาคาน่ะนั่งลงนี่จกเอาคานี่นี่นี่
อืม อืมอืม
จกขึ้นเทิงพี่ นี่นี่นี่
อืม
นี่ร้อนนี่
ไปโลดอยากได้บ่วงเอาฮะ
อ่า เดี๋ยวอมนะ
โอ้เผ็ดเว้ยเจียวล่ะ เออเคาะลูกเคาะจะใช้ปากเด้อ
อืม
เผ็ดแท้แจ่วกะ
เอาเอา
กินปลาบ่ได้คอยังลายพี่น้องเอ้ยคอแต่หัวกับตา อยากไปหาถ่ายคลิปเกตนอกสิตายเลยพี่น้องเอ้ย ใจคุณโหแทบขาดนะ แต่บ่ได้ เทิงลูกสิกินนมพงกับไปบ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เอาให้บ่ไหว ได้ละเขาดอกละข้าวนี่ท่านที่ป้าเบิ้ลมือเบิ้ลเว้นอีกนี้ก็บ่ได้ ก็เมื่อย
เอานะ ร้อย อันเนี้ย ฮะ
อย่างนั้น เยอะ ก็ซอยตอนนอนพอนอนปีนเนาะ
ร้อยอ่ะอ่ะอ่ะ
ยาเอาออกมา
เอานะ เอา
เอามายาดิ
อัน นี้
กับส่วนท้องพี่น้องของแซ่บคือปะของปลา
เช้าแล้วเฮ้ยอิ่มแล้ว
อิ่มเจ้านะ
บ่ไหวเลย
อิ่มแล้วของขดป้อนสั้นกับปลากระไร
แอะเด้อแอะเด้อ
บัดนี้ขอยซอยตอนมักใหญ่เลยตอนปีนจังเห็น ซอยตอนน้อยบัดสิกินปัญหาบ่เห็น
เนอะ
ตั๊กแตนไม่ไข่เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮาบ่มักปานใดเฮากินแต่ส่วนเอิกมัน ส่วนหัวกับส่วนท้องมันบ่กินได้มันมีขี้มัน ส่วนเอิกนี่ ขี้มันออกเบิด
หยัง
อิ่มมาแล้วก่อนนะ
อืม
งานเฮ้ย
เฮ้ย อิ่มแล้วอิ่มขอก่อนอิ่มนะ
มันจะนั่งกินลืมนะเพียงเราพอๆกันที่หนังพี่น้องแซ่บแซ่บ
พี่น้อง